สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ช่างต้อมโรจนาครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า รถสะดุดครับ วิ่งมาสะดุดสะดุด สาเหตุสะดุดก็เกิดจากตัวนี้ครับ ถ้าน้ำมันเราไม่สะอาดครับ มันจะไหลลงมานี้แล้วก็มาตันตัวนี้ครับ มาตันตัวนี้ทำให้รถสะดุด ครับ ครับไหลลิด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 ครับมีเศษฝุ่นครับ เราจะเปลี่ยนก๊อกนี้ก๊อกนี้ใหม่ครับ ท่านใดที่มี สามจุดห้าศูนย์ ครับที่รถสะดุดก็ นี่แหละครับตัวนี้ตัน มันจะเป็นรูเล็กๆครับ รูน้ำมันเล็กๆ โอเคครับขออนุญาตถอดก่อนครับ ครับหลังจากที่ เปลี่ยนก๊อกโซล่าใหม่ครับ เรามาดูครับ นี่ครับไหลแบบ แบบนี้เลยครับ ถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยจะไหลฝืดๆ ท่านใดก็มี สามห้าศูนย์ ครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนสตาร์ทเดี๋ยว ถ่ายดูใหม่ครับ ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวนี้ครับ ก๊อกโซล่า ก็หายเป็นปกติครับ รถใครที่อาการสะดุดสตาร์ทไม่ติดครับ นี่แหละครับให้มาดูที่ ก๊อกโซล่าครับ เราจะเปิดตรงนี้ดูครับ ดึงตัวนี้ลงดึงสายนี้ลงครับถ้าน้ำมันไม่ไหลนี่แสดงว่าตันครับ ทำให้รถสะดุดครับ นี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ก็หายเป็นปกติครับ โอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ